นะครับผู้จัดการชิดชลคาเฟ่ ให้พลังแรงใจเพื่อเป็นขวัญกำลังแรงใจสำหรับมวยหญิงคู่นี้ มอบมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่
คู่นี้
คู่นี้ต่อยกัน3 ยก ไหว้ครูในรุ่น
เหนือไฟชิดชนยิม
3,000 บาท มุมแดง
กุหลาบขาว
ลูกหลานนักชกจากอำเภอเมืองอุดรธานี
ศิษย์ทองจันทร์กุหลาบขาวศิษย์ทองจันทร์พบเหนือไฟ
ฟิตซ้อมอยู่ที่ชิดชลคาเฟ่
ชิดชนยิม
ส่วนน้ำเงิน ลูกหลานนักชกจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ในนามของ กุหลาบขาวศิษย์ทองจันทร์ โอเคครับ หลังจากไหว้ครูแล้วมาดูสาวโชว์ป้าย บอกว่ายกที่หนึ่งค่ะ นี่น้องปิ่นมุกอย่าดูแต่เบอร์หนึ่งเลขหนึ่งดูหนูด้วย สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่
ยังก่อน
080-243-538 นี่ โดยเฉพาะมวยคู่นี้ใครขอกราบเรียนเชิญ ที่ปรึกษาฝ่ายจัดการแข่งขันครับร้อยตำรวจโทสมหมายอับบุราธรรม ให้เกียรติคล้องมาลัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับมวยคู่นี้ โอเคครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงคู่นี้3 ยกครับ3 ยกทำได้ทำไหมลูกทำได้ทำเลย มุมแดงนี้ครูเกตลูกเกตศิษย์ผู้ใหญ่อุทัย เป็นผู้ฝึกสอน ส่วนน้ำเงินดวงสมพงษ์ปอบุญสว่างอ้าว
เย็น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 รอเอารอเอารอเอา
ยกที่หนึ่งครับ
แม่น่ะมวยผู้ละร้อยนั่นเด้ โอ้คือเวียงแห้งเดี๋ยววะ โอ้มันเวียงสุดบาทเด้ มันใหญ่กว่าเด้มันเวียงได้น้ำหนักได้ครับถือ บ่ต้องเร่งบ่ต้องเร่ง บ่ต้องเร่งบ่ต้องเร่ง โอ้เสียเปรียบ เสียเปรียบเอาเลยเว้ย
หมดยก
โอ้ เอาเลยเว้ยเที่ยวนี้ ก้านคอเลยเว้ยกู โอ้โห สุดยอดเลยครับเที่ยวนี้ ก้านคอเลยครับ
โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห ศิลปะแม่ไม้มวยไทยบอกไว้เลย อันตรายทุกลูก
ก้านคอล้วนๆ เที่ยวนี้
ท้ายสุด สุดท้ายเพชรจานทอง ชิดชลยิมส์ เป็นฝ่ายที่ชนะน็อกเอาท์ไป แม่ ดูภาพสโลว์นิดนึง มีเตะก้านคอไหม ถ้ามีช่องเจ็ดสีอาทิตย์หน้าจะพาไปรับ